กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Doctor Slim by Doctor Pongsatorn นะคะ ช่วงนี้คุณอยู่กับอูค่ะ แล้วก็นายแพทย์ Doctor พงศธรธัญญาหาร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นคุณหมอในแผนปัจจุบัน รวมถึงมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ของการฝังเข็มแบบแผนจีน เป็นการผสมผสานกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเบาหวานนะคะ คุณหมอบอกว่าโอ้ยหวานหมูเลย เพราะคุณหมอเนี่ยดูแลคนไข้รักษาคนไข้มาเยอะแล้ว
ครับ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคุณหมอ
คือน้องอูต้องบอกก่อนว่าสไตล์หมอเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุยกันไม่เข้าใจนะหมอบอกกลับไปบ้านก่อน
อืม
ไม่ต้องรีบรักษา
ค่ะ
กลับไปคิด กลับไปดูใน YouTube กลับไปดูรายการหมอเนี่ยให้เข้าใจก่อน
อืม ค่ะ
ไม่หมอไม่ได้ว่าจะต้องหวงอยากได้ตังค์คนไข้ไม่
มาปุ๊บต้องทำเลยอะไรอย่างนี้
ไม่มี กลับไปก่อน
ค่ะ
กลับไปดูไปดูให้ถ่องแท้ก่อน ให้รู้จักหมอก่อน ให้รู้จักกับศาสตร์ที่หมอทำขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นศาสตร์ผสมผสานของฝั่งฝรั่งกับฝั่งจีน
ค่ะ
แล้วหมอมองว่าตอนที่เรียนฝังเข็มนะหมอมองว่าเอ้ยคงจะเหมือนแพทย์แผนไทยอ่ะคงจะเหมือนกับยาหม้ออ่ะแต่พอยิ่งเรียนเรายิ่งเห็นยิ่งเรียนยิ่งเห็นแล้วมันเป็นอะไรที่มัน
อืม
Amazing มันมหัศจรรย์ว่าเฮ้ยแผนปัจจุบันนะมันมันมีทางตันนะแต่เราสามารถผ่าทางตันไปให้ได้
ค่ะ อืม
อย่างเบาหวานเนี่ยมันเจอทางตันฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ายามันก็จะต้องมากขึ้นมากขึ้นยามากขึ้นไม่คนไข้ดีนะ
ค่ะ
คนไข้ก็ยิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่จนตัดขากับตาบอด
อืมส่วนใหญ่เป็นกันเยอะ
แล้วหมอก็ไป หมอก็ทำยิ่งทำยิ่งเจอยิ่งทำยิ่งเจออย่างอย่างสมัยโบราณเขาจะมองว่าเป็นเป็นเจียวเป็นเจียวคืออวัยวะอวัยวะบนบนอกคือคือปอดมันเสีย
ค่ะ อืม ค่ะ
เจียวกลางก็คือตรงกระเพาะมันเสียกับเจียวล่างคือระบบไตเป็นสามเจียวแต่สมัยใหม่เนี่ยแพทย์จีนเขามองเป็นเป็นการเป็นการเปี้ยนเจิ้งเป็นหยินหยางอย่างของคุณพี่คนนี้เป็นหยินไตกับหยางไตที่พอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าหลุดจากตรงนี้ไปนะหยางมันลอยทีเนี้ยหน้ามืดใจสั่นวิงเวียนทีนี้อาการเยอะกว่านี้ละ
อืม
ทีนี้จะทำอะไรไม่ได้ก็ต้องนอนหยอดน้ำเกลืออยู่บ้านนะละ
เพราะฉะนั้นเอาพูดง่ายๆว่าการฝังเข็มเนี่ยก็คือช่วยผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานได้
ได้ครับได้ครับแล้วหมอรับประกันเลยว่าจากสี่เม็ดเดี๋ยวค่อยๆถอยมันจะเหลือสามเม็ดยาเบาหวานเนี่ยเหลือสามเม็ดเหลือสองเม็ดเหลือหนึ่งเม็ดแล้วไอเดียของเราคือไม่ต้องกินยาเบาหวานเนี่ยจะทำได้ไหมแล้วค่อยลดความอ้วนทีหลังยังได้เลยแล้วก็คอร์สนี้ปุ๊บความอ้วนเดี๋ยวค่อยๆลงนะให้ให้ติดตามช่วงของหมอเลยเดี๋ยวหมอจะถ่ายมาให้ดู
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม คือควบคู่กันในส่วนทั้งการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นนะคะ
ถ่ายมาให้ดูเลยครับ ครับ
เบาหวานน้ำตาลลดลง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความอ้วนเนี่ยก็จะแบบลดลงคือผอมขึ้นแน่นอนเอาง่ายๆนะคะ
ครับ มาแน่นอน พร้อมแน่นอนหมอหมอรับประกันเลย
อ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ก่อนดีกว่าสำหรับผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอยากจะพูดคุยสอบถามคุณหมอทั้งเรื่องความสวยความงามทั้งเรื่องสุขภาพ
ครับ
วันนี้เราพูดถึงในเรื่องเบาหวาน หรือถ้ามีปัญหาเรื่องอื่นๆ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ เปิดสายในรายการที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า หรือว่าใครอยากจะสอบถามส่วนตัวกับคุณหมอก็ได้ค่ะคลินิกนายแพทย์ดรพงศธรธัญญาหารนะคะ
ครับ
ยังไงโทรไปได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หรือว่า ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม มีทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท Dr.pongsatorn ดอท คอม Facebook ค่ะ slash Dr.pongsatorn นั่นเอง เอาล่ะในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้เปิดสายแล้วสำหรับใครที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุย
ครับ
ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า แต่ระหว่างนี้เราวกกลับมาที่เรื่องของเพิ่มความมั่นใจนิดนึง
ครับ ครับได้ครับ
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยมีใบสะสมอย่างที่อุบอกกันไป
อ่า
นะคะ เพราะว่าเวลาคุณหาหมอหรือเวลาคุณจะไปปรึกษาอะไรก็ตาม คุณต้องเลือกคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญ และปลอดภัยกับตัวคุณเองนะคะ มีใบประกาศนียบัตรต่างๆเดี๋ยวไปชมกันค่ะระหว่างนี้
ครับ ครับ
อ๋อมีสายมาพอดีนะคะอ่ะ
นะฮะ อ๋อ
ระหว่างที่มีสายมานะคะตอนนี้ก็สามารถที่จะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาถามกันได้ ตอนนี้รับสายนี้ก่อนเนอะ คุณพนิดาจากกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพนิดาคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ มีปัญหาอะไรเอ่ย
ค่ะ คือ เอ่อ อยากทราบว่าไอ้เพราะว่าเพิ่งเป็นเบาหวานมา
อ๋อ เพิ่งเป็นเบาหวาน
เมื่อ กรกฎาเนี่ยค่ะร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะร้อยเจ็ดสิบค่ะแต่หมอก็ให้อย่ากินเยอะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะคุณหมอ
อายุอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบหกต้องทานยาไหมครับ
ห้าสิบหกค่ะ
มีมีทานยาเบาหวานด้วยไหมฮะ
ห้าสิบหก
เขาให้ยามาทานเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคกี่เม็ดฮะยาเฉพาะยาเบาหวานกี่เม็ดครับ
ก็พอกินเข้าไปแล้วมันจะวิววิวก็เลยไม่กล้ากินน่ะ
โอ้ครับ
อืมอ๋อ
ได้
ตอน
ค่ะ
ได้ได้
นี้ก็ไม่กล้า ไม่กล้าทานยาใช่ไหมคะ
ค่ะก็เลยก็เลยมากินน้ำหมักที่หมักเองเนี่ย
อืม โอ้
น้ำหมักผลไม้อะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
คุณพี่อยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ
ค่ะ อยู่ในกรุงเทพนี่ค่ะ
อยู่ในกรุงเทพนี่เอง
สายไหมนี่ค่ะ
อยู่สายไหมค่ะคุณหมอ
สายไหมนะฮะ โอเคแล้วมีโรคอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
มีความดันค่ะแต่ความดันนี่ปกติมาประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะ
ความดัน ดีมากครับ
ค่ะ
ดีมากครับ
ค่ะ
ดีมากครับ
อ่าในเคสนี้ยังไงคะคุณหมอ
อ๋อมีมีเวลามาหาหมอไหมฮะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่แถวเอกมัยครับเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีแผนที่ขึ้นให้ นะฮะหมอเรียนมาทั้งหมด
เอกมัยเอกมัยตรงตรงไหนคะ
ปากซอยสองครับประมาณปากซอยสอง
ปากซอยสองอยู่ถนนเอกมัยเลยใช่ไหมคะ
ใช่สุขุมวิทหกสามครับนะฮะ
อ๋อสุขุมวิทหกสิบสามเพราะว่าเคยอยู่แถวอ่อนนุชอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนัด โอ้ใกล้
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วต้องต้องเรียนท่านผู้ชมนิดนึงว่า
ค่ะ
ต้นปีต้นปีเนี่ยเต็มหมดแล้ว นะฮะ
อืม
เหรอ
ช่วง ช่วงก่อนปลายปีนี้ยังพอได้อยู่แต่ต้น
อ๋อ
เออ
ปีนี้คือคิวคิวเต็มแน่นหมดแล้ว
ค่า
อืม
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าเดี๋ยวโทร
เดี๋ยวให้คุยกัน โทรคุยกันอีกทีนึงเพราะต้องดูสุขภาพด้วยอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวโทรโทรคุยกันนะครับ ใช่ครับแล้วดูดูความสะดวกของ
อ๋อ
ค่ะ
คนไข้ด้วยหมอย้ำมาตลอดว่ามีน้อยทำน้อยมีมากทำมากอาการน้อยทำน้อยอาการมากทำมากนะครับ
เหรอคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ขอให้อย่าทิ้งอย่าท้อแล้วมีความตั้งใจจริง
ค่ะ
นะครับตั้งใจจริงแล้วหมอเรียนมาทั้งชีวิตเพื่อคนไข้ที่เป็นเบาหวานหมอพูด
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แค่นี้เลย หมออยากให้ตรงเนี้ยตัดตอมันให้ได้การทำทุกอย่างน้องอุ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหาหมอพูดการเมืองอีก
ค่ะ
กำจัดกำจัดที่สาเหตุ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
กำจัดที่สาเหตุ
อ่า
ถูกไหม
เพราะเพราะ
ค่ะ
แผน
ตอนนี้ก็กินกินสมุนไพรอยู่ของอภัยภูเบศรอยู่ค่ะ
หยุดก่อนหยุดก่อนเชื่อ
อ่า
หยุดก่อน
หมอเลยหยุดก่อนทานยาแผนปัจจุบันก่อนแล้วถ้าถ้ายังมาหาหมอไม่ได้เนี่ยให้ปรึกษาหมอที่เขาให้ยาว่าใจสั่นเนี่ยจะต้องถอยยาหรือยังไง
เลยค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดคุณพี่ว่างๆก็แวะเวียนมาถามคุณหมอก่อน
ครับ
คือไม่ไม่ไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมาพูดคุย
ค่ะค่ะ
ครับ
กันก่อนว่าสุขภาพเป็นยังไงประมาณไหน
ครับ ครับ ครับ
นะคะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยคุณหมอดูแลให้ได้
ค่ะค่ะ
เพราะว่าคุณหมอชำนาญเรื่องเบาหวานเนาะ
ค่ะ
อยาก
ประมาณนี้
ค่ะค่ะค่ะได้ได้
อยากทำมากหมออยาก
ค่ะ
ค่ะ
ทำมาก
ได้ค่ะ
นะคะคุณพี่ยังไงเดี๋ยวจดเบอร์คลินิกคุณหมอเอาไว้นะคะศูนย์
ครับ
เมื่อไร
สองเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าอะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะจดไว้แล้วค่ะ
ค่ะ อ่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะไม่มีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
อ่า ในเคสนี้คุณหมอมองว่ายังไง
ง่ายกว่าเคสที่ที่เราเสนอไปใช่
มาเมื่อสักครู่นี้อีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้คุณพี่ฟังฟังไปได้เลยนะคะ
ง่ายกว่าเพราะเพิ่งเป็น เพิ่งเป็น
ก็คือในเคสนี้สามารถดูแลได้
ครับเพิ่งเป็น ดูแลได้ครับแล้วก็จบ
ก็คือเป็นการฝังเข็ม แต่ว่าจริงๆ อุ้ยอยากจะทราบว่าสำหรับคนไข้แต่ละคนเนี่ยจะหายเร็วหายช้าเนี่ยมันแตกต่างกันไหมขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
เป็นมากเป็นน้อย
ค่ะ
แล้วก็มีโรคแทรกมากหรือเปล่า
อืม
นะฮะแล้วก็ความตั้งใจจริงที่หมอย้ำมาตลอดความตั้งใจจริงของคนไข้
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณมาหนเดียวแล้วคุณหายไม่มีทางเป็นไปได้คุณต้องลงคอร์สอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณต้องทำเป็นคอร์สอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ ตั้งใจจริงแล้วเป็นมากเป็นน้อยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นน้อย
ถือว่าเป็นน้อยไม่ได้เยอะมาก
ตัดตอนต้นตอพระพุทธเจ้าบอกว่าไงทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ค่ะ
ไปต้องแก้ที่สาเหตุของทุกทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> รวมถึงเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปแก้ที่สาเหตุให้ได้
คือส่วนใหญ่อะคนจะไปแก้ที่ปลายเหตุ
ปลายเหตุ
ไม่ทราบต้นตอปัญหาที่แท้จริงเพราะฉะนั้นคุณหมอเนี่ยแหละจะไปแก้ที่ต้นเหตุให้เลยนะคะเอาล่ะมารับสายนี้กันต่อเลยค่ะคุณหมอสำหรับคุณอมรพันธ์จากเพชรบุรีค่ะ
ถูก ต้นเหตุเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะเออสอบถามของเรื่องของแม่นะคะ
ครับผม
ตอนนี้แม่หนูเป็นเบาหวานมา
ค่ะ
ครับ
ประมาณสิบกว่าปีสิบห้าปีอะค่ะ
โอ้
โอ้เป็นนานเลย
ครับ
แล้วปัจจุบันก็คือเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
เห็นไหมอืม
แล้ว คือเดินไม่ได้ช่วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวเองไม่ได้แล้ว
ครับ
อย่างเงี้ย หนูจะ พาแม่ไป รักษากับคุณหมอเนี่ย จะได้ไหมคะ
อันนี้หมอตอบก่อนว่าได้แล้วอยากรักษามาก
ค่ะ
ถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่หมอคนหนึ่ง
เป็นอัมพฤกษ์ก็ได้เหรอคะ
ครับแต่มันมีปัญหานะว่าต้องมีคนพามา
ยังไงคะ อ๋อ นี่ลูกสาวพามาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
นะถ้ามีเวลา
ค่ะ
พามาครับ เดี๋ยวจัดการค่อยๆแก้ไปอย่างเงี้ยหมอต้องขอเวลานะเป็นเดือนถึงเป็นปีนะฮะต้องอย่าย่อท้อ
อืม
นะครับ
ก็คือสามารถดูแลได้ค่ะ
ได้ครับ
เชิญสาม
แล้วแล้วอย่างนี้นี่ระยะเวลาการรักษานี่ความถี่ของการไปหาหมออะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกันว่ามีเวลาขนาดไหน อยู่อำเภอไหนของเพชรครับ
ค่ะ อยู่เพชรบุรีค่ะ
อำเภอไหนครับ
อำเภอเมืองหรือเปล่าคะ
อำเภอหนองหญ้าปล้องค่ะ
โอเค
อืม
น้องรู้ไหมคุณพ่อคุณแม่หมอต้นตระกูลมาจากเพชร
อืม
คนบ้านเดียวกัน
มาจากบ้านเดียวกัน
นะฮะ
นะคะอ่ะ
บ้านเดียวกัน
อ๋อ
จริงๆแล้วเวลาเวลาฝังเข็มคุณหมอต้องเป็นสัปดาห์มาครั้งหรือเป็นเดือนมาครั้งก็ต้องคุยกันได้
เดี๋ยวมาเลย ต้อง แล้วแต่เขาสะดวก
อ๋อ
ถ้ามาบ่อยยิ่งเห็นผลไว
งั้น
ค่ะ
นะครับบางบางบางท่านเนี่ยมาอยู่โรงแรมที่ ใกล้ๆคลินิกหมอเลยบางคนก็มาอยู่บ้านญาติ
อืม
นะหมอถ่ายไว้หมดฮะมาจากเกาะพังงานก็มีนะฮะ
ค่ะ
มาจากสุราษฎร์มาจากขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเคเพราะฉะนั้นในเคสนี้คุณหมอก็มองว่า
นะครับ เดี๋ยวมาคุยกัน
ได้อยู่
ยืดหยุ่นได้
อ่า โอเคนะคะ
ได้ครับยืดหยุ่นได้
แต่ว่าเดี๋ยวจดเบอร์แล้วก็เดี๋ยวคุยรายละเอียดหลังไมค์กับคุณหมออีกทีนึงนะคะ
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาล่ะมาที่คุณสุทินนะคะ จากสมุทรปราการ สวัสดีค่ะ คุณสุทินคะ
ครับผม
ค่ะ เชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
ครับผม ครับ
เชิญเลยค่ะ
เอ่อผม เป็นมาประมาณห้าหกปีแล้วนะครับ
ครับ
ครับสอบถามคุณหมอนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอ
เป็นมาประมาณห้าหกปีแล้ว
อ่า
อืม
ครับ
ทานยาทานยากี่เม็ดครับ
อายุสี่เอ่อทานยาตอนนี้ วันหนึ่งสิบเม็ด
เห็นไหมเฉพาะเบาหวานหรือว่าทั้งหมดฮะ
วันหนึ่งสิบเม็ด
เฉพาะเบาหวานครับ
โอ
ครับเห็นไหมฮะ
้
แล้วเดี๋ยวจากจากกินยาสิบเม็ดจะไปเป็นฉีด จากฉีดปุ๊บฉีดก็จะเอาไม่อยู่ละ
คือผมกินช่วงเช้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เช้าสี่เที่ยงสองแล้วก็เย็นสี่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
นะฮะ แล้วมีโรคแทรกอย่างอื่นได้ยังครับ
ค่ะ
ไม่มีครับ
ยังไม่มีนะฮะอายุเท่าไหร่นะฮะ
สี่สิบเจ็ดปีครับ
สี่อุ้ยใกล้ๆหมอเลยนะมากกว่าหมอปีหนึ่งอยู่สุดปราการใกล้มาก
สี่สิบเจ็ด ค่ะ แล้วเป็นมา
นะครับ
ก็
มาสักระยะหนึ่งด้วยแล้ว
อยู่พระประแดงเนี่ยผมถ้า
ครับ
ค่ะ
ข้ามไปฝั่งเอกมัยก็คงจะใกล้
อ่า
อ่า ไม่ไกลมาก
ครับเดี๋ยวจดเบอร์นัดเข้ามานะครับก่อนก่อนสิ้นปีนะฮะเดี๋ยวอีกอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะยังยังพอได้อยู่นะครับส่วนต้นปีนี้คิวแน่นหมดแล้ว
ครับ
อ่า ถ้าว่างในช่วงปลายปีก็มาคุยกันได้
ครับ ครับ
ครับผม
นะคะเอาล่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้ฟังฟังจากทีวีอีกทีนึงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณหมอ
นะ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เลยนะครับถ่าย
อธิบายเพิ่มเติม ค่ะจดเบอร์
ครับ
แผนที่
ตรงหน้าจอเอาไว้นะคะ
ขอบ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะได้ไม่เปลืองค่าโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงเคสนี้กันต่อคุณหมอกินยาสิบเม็ด
ครับครับ ครับ
เป็นมาระยะเวลาประมาณนี้ คุณหมอจะดูแลให้มันดีขึ้น
ด้วยด้วยอายุพี่ด้วยอายุพี่เขายังไม่เยอะแต่ว่าเบาหวานเนี่ยจัดว่ากลางๆนะผลกระทบมันมาแน่นอนเดี๋ยวหัวใจวาย
ด้วยวิธี ค่ะ ค่ะ
ความดันมา ไตพัง
ค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตเหมือนเคสที่สอง
ค่ะ
มันมาแน่นอนมันเป็นซีรีส์เลยน้องอุ
และในเคสนี้ตอนแรกที่มาฝังเข็มเนี่ย
ถึง
สิ่งที่ได้คือ จะได้อะไรบ้าง
เดี๋ยวต้องดูอาการว่าเขามีอาการอะไรบ้าง
แต่ว่าดีขึ้นอย่างแน่นอน
มันดีขึ้นนะมันดีขึ้นคือน้ำตาลมันสามารถเข้าเซลล์ได้ภาวะดื้ออินซูลินปุ๊บจะแก้แก้ไปตรงนั้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไตสิบปีเนี่ยจะไตพังต้องระวังนะฮะมันไปลงไตแล้วไตไตเสื่อมไตเสื่อมนี่เรื่องยาวเรื่องโอ้โหแก้กันยาก
ค่ะ อืม พอกินยาวันละสิบเม็ดเยอะ
แน่แก้กันยาก
แล้วในเคสนี้เดี๋ยวคุณพี่เขาจะกินยาน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
น้อยลงฮะเดี๋ยวค่อยๆดึงกลับมาต้องตั้งใจจริงนะหมอย้ำเลยนะคนไม่ตั้งใจจริงอย่ารักษานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องตั้งใจจริงเท่านั้นแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ
อืม นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเวลายังไงก็แวะเวียนมาเช็คร่างกายกับคุณหมอก่อนละกันแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ทุกเคสคุณหมอบอกว่า
นะครับ ถูกต้องครับ
อยากจะดูแลให้เหลือเกินนะคะยังไงก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามกันได้นะคะ
อยากดูแลมากหมอจะอยากทำมาก
ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เบอร์คลินิกนะคะ หรือว่าเบอร์คุณหมอก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม ถ้า สี่ สี่ สาม เนี่ยเป็นเบอร์คุณหมอ เดี๋ยวรอให้รายการจบก่อนนะคะ แล้วก็โทรมาปรึกษา มาสอบถามค่าใช้จ่ายสอบถามต่างๆได้ แล้วก็มีเว็บไซต์ Facebook ด้วย เข้าไปดูกันได้อะทีนี้ในช่วงปลายปีแบบนี้คุณหมอถามถึงของขวัญนิดนึงค่ะ
ครับ
ที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะจริงๆแล้วช่วงงานเลี้ยงแบบนี้ก็จะมีทั้งยาดักจับไขมัน
ฮะ ก็
ยาดักจับแป้งตรงนี้ปลอดภัยด้วยที่เราเคยบอกนะคะ
ครับ ครับ ปลอดภัยครับ ใช่แล้วก็เดี๋ยวดูดูเป็นสไลด์โชว์ไปเลยนะฮะพวกยาหน้าหวานต่างๆนะครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูทีละตัว นี่เป็นชุดเลยชุดใหญ่
ชุดยาหน้าหวานครับ
นะคะนี่ชุดเล็ก
นะถ้า คนที่มีเครื่องสำอางอยู่ก็ให้สั่ง
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช เอ ไปนะฮะ นะครับ
อ่า
ยาหน้าหวาน
ก็จะมีในส่วนของโฟม ยาหน้าหวานยากินนะคะ
ยากินนะครับแล้วก็มีตัวใหม่น้องอุ๊หมออยากแนะนำนิดนึง
ตัวใหม่อ่าตัวนี้อูใช้อยู่ด้วยนะคะ
อ่าน้องอุ๊แนะนำ
ตัวทำความสะอาดเครื่องสำอาง
นะครับ
cleansing นั่นเองนะคะสำหรับสาวๆ
ใช่ครับ นะ
ที่อาจจะแบบแต่งหน้าบ่อยๆ ทุกวัน แล้วมีปัญหาเรื่องของสิวอุดตันสิวสะสม
นะ ครับ
ตัวนี้สามารถที่จะลบเครื่องสำอาง cleansing เรื่องสำอางได้หมดจดเลย
หมดจดครับแล้วก็มันมีตัวยาที่บำรุงหน้าไปใน
นะคะล้ำลึกด้วย
step เดียวกันนะฮะ
ระหว่างที่เราทำความสะอาดหน้าเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
บำรุงได้
บำรุงหน้าไปเลยคนคนไหนที่ต้องการให้หน้าสะอาดนะฮะแล้วตัวนี้มาจากนอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันมาเป็นแพ็คเลยจากนอกเลยประมาณอ่าไปอีกประมาณเดือนกว่าถึงจะได้ของตอนนี้เปิด
ค่ะ
presale
เปิด presale ก่อน
นะราคาเต็มอยู่ที่ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
บาท
ค่ะ
presale นะนะในวันนี้นะฮะ หนึ่ง พันเก้าร้อย บาท
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทจากราคา
จากสองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาทแต่ว่ายังไม่ได้ของนะฮะเป็น presale เป็นการจองแล้วต้อง
อืม
ทำ list ไว้แล้วเราจะส่งโดยไม่มีค่าจัดส่ง
อืม
นะครับ
ซึ่งตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้ดีเพราะคุณหมอให้อุ๊บมาลองใช้แล้วนะคะแต่ก่อนก็มีปัญหาสิวที่เคยไม่แต่งหน้าออกรายการเนี่ยแหละค่ะ
ขวด ดีมากครับ ใช้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเออสิวหายจริงๆนะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของสิวต้องแต่งหน้าทุกวันไม่ได้พักหน้าเลย ตัวนี้ทำความสะอาดหน้าได้ดี ยังไงจาก สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นของขวัญ presale ให้ค่ะในช่วงนี้นะคะ จองสิทธิ์กันได้เลย ที่เบอร์ที่ปรากฏตรงหน้าจอนะคะ จาก สองพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอาล่ะครบถ้วนเลยเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความสวยความงาม
แล้วก็ดักจับ
รวมถึงใครที่ช่วงนี้ปาร์ตี้เยอะกินเยอะ
อ่า ครับ
กลัวมีไขมันสะสมกลัวอ้วนแล้วแล้วก็นี่เลยค่ะ มียาดักจับไขมัน
ดักจับไขมันนะฮะ
แล้วก็ดักจับแป้ง
ดักจับแป้งนะครับ
ผู้ใหญ่กินได้ใช่ไหมคะ
แก่ขนาดไหนก็กินได้ไม่เข้าตับไม่เข้าไตทำงานในลำไส้เท่านั้นนะครับแล้วก็มันถ่ายออกมาเป็นน้ำมันถ่ายออกมาเป็นแป้งให้เราเห็นเลยนะครับแล้วไขมันออกจากตับได้จริงๆคุณไปเจาะเลือดเต็มไว้เลยแล้วก็ไปสักเดือนสองเดือนไปเจาะอีกทีหนึ่งไปอุลตราซาวด์ตับเลยมันออกมาเลยครับ
ไม่มีอืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ นี่รวมถึงคนที่เป็นไขมันพอกตับ
พอกตับที่เราเคยพูดไป
ก็ได้
ถ้าสะดวกก็มาฝังเข็มนะเราถ่ายไว้เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวสักวันมามาพูดอีกทีหนึ่งก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ฝังเข็มไปปุ๊บไขมันออกมาจากตับได้เลยนะครับ
ค่ะ
ออกมาจากตับให้เราเลย
อ่า
แล้วก็อุจจาระมันจะสีจะเข้ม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 ออกมาเลย
นี่แสดงว่าคนที่เป็นเบาหวานแล้วแล้วเขาไม่ให้กินพวกน้ำตรงน้ำตาลเยอะ
ถูกฮะ
อันนี้ก็ได้เหรอคะ
ถูกครับถ้าคนที่ยังไม่ได้มาฝังเข็ม
ค่ะ
ใช้ตัวนี้เลย
ลดแป้งลดไขมันอะไรต่าง
ใช่ ลดไขมันเลยแล้วไขมันเบาหวานคุณจะค่อยลง ถ้ามีเวลาคุณก็ทำเหมือนคุณป้ากี้เนี่ยฮะ
ๆค่ะ
มาฝังเข็มย่อกระเพาะได้ หนึ่งหมื่น
ค่ะ
กว่าบาทเองนะฮะ เปิดสี่ด่านได้นะฮะ ได้สุขภาพด้วย ได้เรื่องความอ้วนให้มันผอมนะฮะ
ค่ะ
ได้เรื่องผิวพรรณด้วยหน้าตา หรือจะเป็นคอร์สอัพหน้าเด็กก็ได้ ตอนนี้อัพหน้าเด็ก
อันนี้ก็ถือว่ามีคอร์สอัพหน้าเด็ก
ใช่ครับ
นะคะ
เราถ่ายไว้เยอะฮะ
อืม
มีเรื่องตาตามัวเป็นต้อนะ พอทำเปิดสี่ด่านไปปุ๊บ
ค่ะ
ทำไมตาเขาถึงใสขึ้นเดี๋ยวเรามีโอกาส
อ๋อ
เรามาสัมภาษณ์แล้วมาออกทีวีให้ดู
โอเคอ่ะเอาเป็นว่าทั้งเรื่องความสวยความงามทั้งเรื่องสุขภาพโทรปรึกษาโดยส่วนตัวได้
นะครับเยอะมาก ครับ
รวมถึงในวันนี้นะคะพูดถึงเรื่องเบาหวานสรุปให้คุณหมอสรุปถึงผู้ป่วยโรคเบาหวานนิดนึงค่ะที่ชมรายการอยู่
วันนี้คุณมีทางออกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หมอมั่นใจ
อืม
นะฮะ การแพทย์แผนปัจจุบันไม่ใช่ไม่ดีนะฮะแต่มันมีทางตัน
ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรที่หมอไปเรียนมานะ เอานิดนึงแล้วกันเนาะ เอานิดนึง
ค่ะ
หลักสูตรที่หมอไปเรียนมาเนี่ย
อ่า
เป็นหลักสูตรที่ให้แผนปัจจุบันนะฮะ แผนปัจจุบันเรียนเพื่อผ่าทางตันของแผนปัจจุบันให้ได้
นี่เลยนะคะเป็นใบประกาศ
นะครับ อันนี้ที่รับวุฒิบัตรที่เซี่ยงไฮ้เลยนะครับ
ค่ะ
ที่เซี่ยงไฮ้เลยนะหมอไปเรียนเกี่ยว
เป็นวุฒิบัตรต่างๆจะได้มั่นใจนะคะ
นะใช่ครับแล้วก็ได้ได้จากแพทยสภาด้วย
อืมเยอะเลยค่ะ
นะหนึ่งฝาผนัง ตอนนี้คลินิกเราสวยงามฮะ ขยายไปอีกสองชั้น มีหมดสามชั้น
อ่ะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานก็มั่นใจได้ตรงนี้นะคะเพราะคุณหมอเป็นทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็ผสมผสานกับแพทย์แผนจีนเกี่ยวกับการฝังเข็มเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่มีโรคอาการเบาหวานอย่างเงี้ยดีขึ้นแน่ๆเลย
นะครับ ทำได้ครับ ครับ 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 อันนี้เป็นหนังสือกีนี้เป็นหนังสือจากคณะแพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เชิญหมอไปบรรยาย แล้วก็เชิญหมอไปเขียนหนังสือด้วย
อืม
อันนี้คือใบอนุญาตที่เปิดคลินิกนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นอีกใบหนึ่งที่ธรรมศาสตร์เชิญมาเป็นวิทยากร หนังสือที่เราเขียนฮะ เป็น best seller ของร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
อ่าโอเค
นะครับ อันนี้ของอเมริกาครับ
นะคะ
aesthetic ความงามเกี่ยวความงามครับ
ดังนั้นวันนี้ใครที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการเบาหวานนะคะเคยคิดไม่ตกเครียดเกี่ยวกับปัญหานี้คุณหมอบอกแล้วว่าโทรเข้ามาปรึกษาหรือว่าจะมาขอคำปรึกษาที่คลินิกก็ได้มาตรวจสุขภาพก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายยังไงก็ถามกันได้เลยละกันค่ะเอาล่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะยังไงก็สามารถที่จะกลับมาเจอกับคลินิก
ครับ ได้เลยครับได้เลย ครับ ตอนท้าย ครับ มีแผนที่ไหม
เอามีแผนที่นิดนึงแล้วกันระหว่างที่อุ๊พูดไปนะคะขึ้นแผนที่ให้ด้วยละกันยังไงกลับมาเจอกันได้ใหม่เป็นประจำค่ะทุกวันเสาร์สดๆนะคะเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงค่ะแล้วก็รีรันในช่วงวันอาทิตย์นะคะประมาณบ่ายสองถึงสามโมงนะคะ
มีแผนที่นะมีแผนที่ อืม ครับ บ่ายสองโมงครับอืม
ยังไงใครที่อยากจะไปเจอคุณหมอที่คลินิกได้เลยค่ะอยู่ตรงซอยเอกมัยนะคะ
ครับ
ตรงข้ามกับปั๊มเอสโซไปไม่ยากวิ่งจากถนนสุขุมวิท
อ่า อ่า
ไปประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ
ประมาณสามนาทีเองฮะ ถ้าเดินนะฮะใกล้รถไฟฟ้าเอกมัย
อ่าประมาณสามนาที ใช่แล้วอ่ะยังไงแวะเวียนกันได้
นะ ไม่ต้องกลัวรถติด นะฮะ
ค่ะ
รถ รถไม่ติดเลย เพราะทุกคนเอารถอยู่บ้านไว้บ้านหมด
โอเค โอเคโทรไปสอบถามเส้นทางได้นะคะศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าอ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะหลายสายที่เราไม่ได้รับยังไงโทรไปสอบถามคุณหมอได้เพิ่มเติมนะคะวันนี้อุและคุณหมอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
หมดแล้ว สวัสดีครับ